ที่แห่งหนึ่งนะครับก็อาจจะ ไม่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งนะครับว่าว่าองค์ที่ตั้งจริงๆเนี่ยใช่พระตรีมูรติหรือเปล่าเพราะว่าตามรูปแบบ ลักษณะลักษณะแบบนั้นนะครับคือองค์พระสัทธาศิวะหรือว่าพระศิวะห้าเศียร ถ้าเรานับเศียรดูครับไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือด้านหน้าด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังแล้วก็ พระเศียรด้านบนเป็นห้าเศียรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ผมคิดว่านักเทววิทยาครับหรือว่านักโบราณคดีหรือว่า คนที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับปฏิมานวิทยาครับหรือรูปลักษณ์ของเทพเนี่ย เขาจะทราบดีอยู่แล้วว่าไม่ใช่พระตรีมูรตินะครับก็คือพระสัทธาศิวะหรือว่าพระศิวะห้าเศียรนั่นเองอย่างแรกก็เลยความหมายของพระตรีมูรติก็คือเทพสามองค์ครับที่มาฟิวชั่นร่างกันก็คือพระนารายณ์พระพรหมครับแล้วก็พระศิวะ
ค่ะ
เวลาจะบูชาง่ายๆตรีแปลว่าอะไรครับพี่สามใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มูรติเนี่ยแปลว่าเทพเจ้าอะครับก็คือหมายถึงเทพเจ้าสามพระองค์เวลาจะไหว้ให้ง่ายอะครับเขาก็ ผมก็อธิบายแบบบ้านๆเนาะไม่ได้เป็นนักวิชาการโดยตรงนะครับก็คือก็ฟิวชั่นเอา ร่างของเทพสามองค์เนี่ยมารวมกัน
ค่ะ
เพื่อให้ง่ายต่อการไหว้สักการะขอพรแล้วก็ถือเป็นพระเจ้าสูงสุดไปเลย หน้าที่ผมคืออธิบายว่า สาเหตุที่เราควรจะไปขอพรองค์ที่ตรงจุดกว่าเนี่ยมันก็อาจจะดีกว่าแหละแล้วก็การเรียกพระนามท่านให้ถูกต้องเนี่ยหรือว่าให้รู้ว่าเทวรูปองค์นี้เป็นเทวรูปองค์ไหน ถือเป็นการ ให้ความรู้ที่ถูกต้องนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ข้อที่เราเห็นแล้วเราจะเห็นว่าเนี่ยคือพระตรีเลยมีอะไรบ้าง
มันตอบได้ไม่ง่ายขนาดนั้นครับก็คืออย่างน้อยๆก่อนเลยควรจะมีสามพระพักตร์
สาม
สามพระพักตร์หรือสามเศียรนะครับแล้วก็เทพอาวุธแต่ละแต่ละพระหัตถ์เนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนของเทพอาวุธของแต่ละพระองค์เช่นพระศิวะจะต้องมีตรีศูลครับถ้าเป็นกรณีของพระพรหมเนี่ยจะต้องมีถือพระคัมภีร์แต่กรณีของพระนารายณ์เนี่ยจะมีการถือเป็นสังหรือไม่ก็ ทรงจักร อ่ะจะเป็นเทพอาวุธของแต่ละพระองค์ต้องครบครับถึงจะมีความหมายชัดเจนแต่โดยหลักแล้วเนี่ยเขาจะไม่นิยมไปขอพร มหาเทพชั้นสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นพระศิวะหรือว่าจะเป็นพระตรีมูรติเนี่ยในเรื่องของความรักแต่ถามว่าขอได้ไหมได้นะครับแล้วก็สำเร็จด้วยองค์คือองค์เทพท่านน่ะท่านเมตตาทุกคำอธิษฐานขอพรของมนุษย์อยู่แล้วอันนี้ก็ต้องบอกให้ทราบเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวคนที่จะไปไหว้ท่านเนี่ยจะแบบว่าเออไม่สบายใจว่าเราไปไหว้ถูกหรือไหว้ผิดแต่ความเป็นจริงคือไม่ได้ผิดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราไหว้ถูกต้อง โอกาสจะสำเร็จหรือว่าโอกาสที่จะแบบตรงจุดมากกว่าก็จะชัดเจนขึ้น พระตรีมูรติอย่างที่อธิบายนะครับท่านเป็นเทพที่ฟิวชั่นระหว่างพระพรหมพระนารายณ์แล้วก็พระศิวะสามองค์เนี่ยเหมือนเป็นเทพเจ้าที่เป็นใหญ่สุดนะครับในแต่ละคติความเชื่อเลยการขอพรท่านเลยให้ผลในเรื่องของการคุ้มครองแต่ที่เด็ดที่สุดเลยก็คือเรื่อง connection เรื่องคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือเพราะเหมือนกับเราไปขอพรผู้ใหญ่ที่แบบมี power มากๆเราก็จะได้บารมีเรื่องการติดต่อคนในเรื่องของคนที่แบบคอยจะมาอุปถัมภ์ค้ำจูหรือว่าช่วยเหลือเราหรือว่าคนที่เขาจะมา support หรือว่า connection เราด้วยซ้ำนะครับเรื่องการคุ้มครองในเด่นมากๆเลย อิงตามหลักเทววิทยาเช่นเดียวกันนะครับเอ่ออันนี้คนอินเดียหรือว่าคนฮินดูเนี่ยจะเข้าใจตรงกันหมดเลยว่าถ้าต้องการขอพรเรื่องความรักเนี่ยเขาจะไปขอพรพระแม่ลักษมี ใช่มีความตรงจุดมากกว่าเพราะว่าท่านเองเนี่ยเป็นเทพที่ให้ผลในเรื่องของความรักความสุขชีวิตคู่การครองคู่นะครับแล้วก็เรื่องความอุดมสมบูรณ์แล้วก็โชคลาภเงินทอง สิ่งที่สำคัญจริงๆที่คนลืม เราขออย่างเดียวแต่เราไม่เคยคิดจะเป็นผู้ ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นผู้ให้เลย อันนี้คือปัญหาหลักของการขอพรทุกคนคิดแค่ว่า กูอยากได้ไปขอเหมือนกรณีเดียวกันจำเรื่องไอ้ไข่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอไอ้ไข่ดังหรือว่าเริ่มมีชื่อทุกคนก็จะดาลุมกันกระหน่ำไปขอพรไอ้ไข่ว่าฉันจะต้องมีโชคมีลาภมีความร่ำรวยแต่ทุกคนลืมไปว่าหลักการที่ง่ายที่สุดก็คือว่าคุณอยากได้อะไรคุณเคยให้สิ่งนั้นเขาหรือเปล่า สองประเด็นนะครับหนึ่ง คุณอยากจะได้ความรักคุณเคยให้ความรักใครจริงๆบ้างไหม ผมเคยกระแทกเรื่องนี้กับลูกค้ามาหลายคนว่าบางทีเขาลืมคิดไปอะเขาเขาอยากจะได้อย่างเดียวแต่เขาลืมให้ อย่างแรกเลยก็คือก่อนไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเคยให้ความรักกับคนที่บ้านหรือยัง แม่พ่อคนในครอบครัว ไปคิดแต่ว่าจะไปต้องการความรักจากข้างนอกแต่ข้างในไม่เคยให้เลย ถ้าเริ่มจากข้างในก่อนถ้าถามใจผมผมว่าทริคสำคัญสุดก็คือว่า ถ้าเราให้ความรักหรือเรา รักคนในครอบครัวก่อนเนี่ย ข้างนอกมันก็จะแบบดีขึ้นมาเอง